สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูการมุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทครับท่านผู้ชมนะครับ ผมปูไปบางส่วนแล้วครับ ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังจะปูไอ้ช่องที่ปิดรางน้ำครับท่านผู้ชมนี่ครับกำลังทำการปูอยู่ครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าการปูแผ่นเมทัลชีทที่ติดกับร่องที่เป็นรางน้ำครับ เราจะต้องตัดแผ่นเมทัลชีทนะครับ ให้ ตามร่องรางน้ำขึ้นไปท่านผู้ชม ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่ครับ การตัด แผ่นเมทัลชีท ให้ตามร่องรางน้ำนะครับผมมีวิธีในการตัดก็คือ 1เนี่ยเราจะวัดด้านมุมแผ่นยาวของแผ่นเมทัลชีทเนี่ย อีกด้านหนึ่งนะครับว่าเท่าไหร่ แล้วก็วัดไปอีก ด้านหนึ่ง ของรางน้ำนะครับท่านผู้ชมวัดให้ตรง ว่าเป็นรางน้ำ เราเท่าไหร่นะครับ เราต้องวัดทั้งหมด4จุด จุดแรกตั้งแต่ยันอกไก่ถึงด้านล่าง ถึงด้านล่างที่ปลายรางน้ำเท่าไหร่นะครับ เราก็จดไว้ จุดที่2คือวัดตรงกลางนะครับ วัดจากขอบของแผ่นเมทัลชีทไปถึงรางน้ำ เท่าไหร่ แล้วก็วัดจากด้านบนฮะที่จากอกไก่มาถึงด้านล่างที่เราจุดเมื่อกี้นะครับจุดที่2นะครับเท่าไหร่เราถึงจะไปตัดนะครับ วัด3จุดง่ายๆนะผู้ชม คือเพราะว่าเราจะต้องตัดให้ได้ตาม ระยะนะครับเพราะว่าการตัดเฉียงนะครับ เราต้องวัดนะครับท่านผู้ชม วัด จุดที่1ก่อนแล้วก็จุดที่2ครับ เราก็ต้องวัดจุดที่3ที่เราจะตัดให้สั้นลงนะครับแล้วเราก็ใช้ ไม้ทาบ ยาวๆให้เฉียง ตามเส้นที่เรากำหนดไว้นะท่านผู้ชม ใช้ปากกาเมจินะครับที่เราสามารถตัดได้นะท่านผู้ชมไม่งั้นจะตัดค่อนข้างจะยากครับ ผมใช้เวลาตัดค่อนข้างจะช้านะครับเนื่องจากว่าแผ่นเมทัลชีทเป็นขนาดหนาครับก็คือ 0.4 มิล ค่อนข้างจะแข็งอยู่ครับท่านผู้ชม และที่สำคัญคือเราต้องวัด ทุกจุดนะครับท่านผู้ชมก็คือตั้งแต่ขอบล่างของรางน้ำไปยันบนนะวัดทแยงมุม แล้ววัดจากข้างบนมาหาข้างล่างก็แนวตรงนะครับ ถ้าเวลาเราตัดปุ๊บอ่ะมันจะเฟดขึ้นครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าจะเฟดขึ้นตัดบางทีไม่ค่อยได้ส่วนนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องวัดตำแหน่งให้ได้ก่อนท่านผู้ชมก่อนที่จะตัดแผ่นเมทัลชีทไม่งั้น จะตัดแผ่นเมทัลชีทเสียท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่แล้วว่าผมจะตัด เกินก่อนครับหมายความว่า คือถ้าระยะห่าง จะตัดให้ยาวไว้ก่อนครับแล้วค่อยมาซอยให้สั้นนะครับครั้งแรก แต่ถ้าวัดได้ขนาดปุ๊บตัดครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ครับผู้ชมนะแต่ถ้าเราตัดไม่ได้ขนาดนะมันจะสั้นไป ผมเลยส่วนใหญ่เราจะตัดค่อนข้างจะเผื่อไว้ประมาณ 5-10 เซนต่อครั้งนะครับ แต่ถ้าระยะใกล้ๆที่สามารถจะพอได้เราก็จะไม่เผื่อเยอะนะครับ แต่ครั้งแรกนี่จะเผื่อประมาณ 5 เซนครับท่านผู้ชม 5-7 เซนนะครับ ถ้าเวลาตัดถ้าสั้น ก็จะไม่สั้นจนเกินไปหรืออาจจะพอดี แต่ถ้ายาวก็เล็มอย่างมากก็ไม่เกิน 5 เซนนะท่านผู้ชม ผมจะตัดเผื่อไว้ป้องกันแผ่น เมทัลชีทเสียนะครับ เพราะเราต้องวัดตำแหน่งก่อนนะครับท่านผู้ชม ตำแหน่งที่จะวัดก็คืออย่างที่ผมบอกคือ จุดที่เรามุงเสร็จแล้วครับ เท่าไหร่แล้วก็จาก อกไก่มาด้านบนด้านล่างเท่าไหร่ เราวัดระหว่างแผ่นเมทัลชีทแผ่นที่เรามุงเสร็จแล้วครับมาถึงจุดตัดรางน้ำครับ แล้วก็ mark ไว้ แล้วเราก็ขึ้นไปวัดจากอกไก่ด้านบนอ่ะที่ยังไม่ได้ปรุงอ่ะมาถึงจุดที่เรา mark เมื่อกี้นะครับ จะตัดออกเป็น3ตำแหน่งนะท่านผู้ชม นะครับ จะได้เป็น3ตำแหน่งอาจจะสามารถทำให้เรา ตัดได้ง่ายนะท่านผู้ชม ตัดแผ่นเมทัลชีทได้ง่ายและดีกว่านะท่านผู้ชมเราจะไม่ค่อยผิดนะครับ แต่ถ้าเราวัด หรือถ้าเทียบเลยเอาไปเทียบอ่ะมันค่อนข้างจะยากครับผมลองแล้วครับท่านผู้ชม ในการเทียบค่อนข้างจะยากเนื่องจากว่าแผ่นเมทัลชีทแข็ง แล้วเกินรางน้ำไปอ่ะอย่างนั้นวัดแล้วไม่ได้ส่วนนะครับ แต่ถ้าเราวัดเป็นจำนวนที่ใช้ตลับเมตรวัดแล้วเราขึ้นลงแล้วเอาลงมาตัดอ่ะอย่างนั้นจะได้ส่วนมากกว่าครับท่านผู้ชม ตำแหน่งจะพอดีมากกว่าครับ อย่างที่ผมบอกครับ พยายามหาตำแหน่ง ที่รางน้ำชนให้ได้ก่อนนะครับ จุดตำแหน่งสุดท้ายของแผ่นเมทัลชีทที่ติดกับรางน้ำครับนั่นคือจุดนั้นสำคัญ ถ้าเราจับจุดนั้นได้ปุ๊บแล้วก็จับที่ปลายของแผ่นเมทัลชีทได้เราจะตัดเฉียงได้พอดีกับรางน้ำครับท่านผู้ชม ผมก็ต้องใช้วัดนะครับท่านผู้ชม วัดและหาระดับตำแหน่งตรงนั้นให้ได้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วตัดแล้วจะไม่เกินประมาณ5เซนท่านผู้ชมถ้า ระยะได้นะครับระยะของแผ่นเมทัลชีทที่เราวางครอบมาได้ แต่ถ้าเราวางครอบไม่ได้จะทำให้แผ่นเมทัลชีทขยับ เมื่อขยับปุ๊บจะเกินไม่เกินก็ไม่เกินก็สั้นนะครับท่านผู้ชมอยู่2อย่าง บางทีลอน ควบไปแล้วครับควบไม่มิด จะทำให้ยาวแต่ถ้าเวลาควบแล้วพอดีเราตัดอาจจะเฟสขึ้นอาจจะสั้นได้นะท่านผู้ชม ก็ใช้เวลาอยู่ครับท่านผู้ชมต้องวัดทุกแผ่นนะครับท่านผู้ชม ผมวัดทุกแผ่นทุกจุด นะครับที่ผมกำลังมุงอยู่ครับ ต้อง ปูแผ่นเมทัลชีทครอบรางน้ำให้ได้ก่อนครับถึงจะไปทำจุดอื่นได้ครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าจุดนี้นะครับ แล้วเวลาตีตะปู อย่างที่บอกครั้งก่อนครับ คือผมจะตีตะปู คนละส่วนกับตีตะปูรางน้ำครับ แต่จะยึดติดกันนะครับ แผ่นเมทัลชีทเสร็จก็จะมารางน้ำ แล้วก็จะไปอยู่ที่ตัวแปร แต่คนละตำแหน่งครับท่านผู้ชม แต่ถ้าตีรางน้ำไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะตีแผ่นเมทัลชีทแล้วก็รางน้ำแล้วก็แปรไว้ด้านบนนะครับ เพื่อ หลบตะปูที่เราตีกับรางน้ำไว้นะท่านผู้ชม จะทำให้เราไม่ตีโดนตะปูรางน้ำด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมใช้ตะปูเป็นตะปูตีแผ่นเมทัลชีทนะครับ ค่อนข้างจะแข็งนิดนะครับท่านผู้ชม เพราะที่นี่ใช้สว่านยิงช้านะครับ แต่ใช้ตะปูตีจะตีเร็วครับ ตะปูตีแผ่นเมทัลชีทมีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับท่านผู้ชม แต่บางพื้นที่ก็ไม่มี อย่างที่นี่ผมหาแล้วไม่ค่อยมีครับท่านผู้ชม แต่ต้องสั่งที่ร้านเขามา แต่ที่ร้านเขามีอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นร้านขายทั่วไปข้างนอกไม่ค่อยมีครับ หายากครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็น สกรูยิงนะครับ แล้วก็มีหัวปิด แล้วก็มียางกันน้ำรั่วนะครับ แต่ผมใช้ตัวตีนะครับ เหตุผลก็คือ เรา เร็วรวดเร็วและที่อย่างคือระบบไฟฟ้าที่เราใช้ปืนบล็อกยิงค่อนข้างจะช้านะครับ แล้วก็อันตรายครับอยู่บนหลังคา ผมก็เลยใช้ตะปูตีนะครับเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็แปรก็เป็นแปรไม้นะครับ ก็สามารถตีได้นะครับ เหตุผลที่ ใช้ตะปูตีคือมันเป็นแปรไม้ครับ ตีง่ายครับ และอย่างหนึ่งก็รวดเร็วด้วย แต่ถ้าใช้สกรูยิงก็ยิงได้ครับ แต่ต้องใช้มีปืนไฟฟ้าหรือปืนลม แต่ไม้มันเป็นไม้เนื้อแข็งนะผู้ชม ตะปูตีจะง่ายกว่าครับแต่เป็นถ้าสกรูยิงก็ต้องใช้สกรูและไฟฟ้าค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ และยิงช้านะครับ และยิ่งเป็น แปรผมเป็นแปรไม้แดง นะครับ แล้วก็ตัวจันทันก็เป็นไม้แดงครับ ยิงค่อนข้างยากแข็งครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการใช้ตะปูตีแทนครับท่านผู้ชม นี่ครับ กำลังวัดอีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะทำไปพร้อมกันทีเดียว2ฝั่งครับท่านผู้ชม จะไม่ทำทีละฝั่งนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราต้องใช้ ตัวครอบรางหลังคาครอบไปด้วยนะครับ พอทำเสร็จฝั่งนี้ก็ไปทำฝั่งโน้นต่อครับท่านผู้ชม แล้วพอเราตีตะปูเสร็จไล่หลังคาไป เราก็จะใช้ตัวครอบนะครับ ครอบหลังคาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ย้อนกลับมาครับท่านผู้ชม คือต้องทำให้เสร็จเลยนะครับ ผมไม่ค่อยย้อนกลับมานะครับ ทำให้เสร็จ เป็นโซนๆไปนะครับ เพราะว่าเราต้องลงตรงกลางมุกนะผม อย่างที่ผมบอกครั้งก่อนคือผมต้องวัดให้พอดี เมื่อวัดให้พอดีปุ๊บ เราจะ ตีทางฝั่งทางโน้นมาครับ7แผ่นแล้วก็ตีฝั่งทางนี้ไปอีก2แผ่นเราไปครอบตรงกลางแล้วก็ลง ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครเขาทำกันนะผู้ชมมีผมทำครับเนื่องจากว่า เราหาตำแหน่งลงไม่ได้นะครับแล้วก็หลังคา ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ตำแหน่งที่ลงค่อนข้างจะหาน้อยนะ ผมก็ไม่ได้ทำนั่งร้านขึ้นไปนะครับ ก็เลยหาวิธีแบบนี้เอานะครับท่านผู้ชม แต่หลังคาต้องได้ส่วนนะท่านผู้ชม ต้องได้แม่น พอดีหลังคาผมนะด้านซ้ายมือท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้มุงนะครับ จะเฟสเข้าไปประมาณ1เซนนะครับ ก็เลยใช้วิธีนะดึงเอาครับ ดันเอาครับข้างละมิลนะครับ ก็ประมาณ7แผ่นก็7มิลนะพอแผ่นที่8ก็ไม่ต้องดึงครับพอดีปิดครอบได้พอดี นะครับยันเข้าไปนิดเดียวครับเนื่องจากว่า ตัวที่เฟสเข้าอ่ะครับเป็นตัวไม้บิด ไม้ตัวจันทันมันบิดงอลงนะครับทำให้เฟสเข้าไปประมาณเซนหนึ่งท่านผู้ชม เราแก้ไขแล้วก็อย่างที่บอกครับ การมุงแผ่นเมทัลชีทนะครับ หลังคาจะเฟสเข้าหรือหลังคาจะยืดออกครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ การตั้งตัวจันทันตัวสุดท้ายนะครับ แต่มุงง่ายครับแผ่นเมทัลชีทนะครับ สั้นเราให้ดึงออกครับดึงทุกแผ่นนะครับก็จะยาว แต่ถ้ายาวให้หดนะครับดันเข้าไปครับก็จะดึงดันทุกแผ่นก็จะหดเข้านะครับ แต่เราต้องทำทุกแผ่นนะครับอย่าไปทำแผ่นสุดท้ายครับท่านผู้ชม จะทำให้เราทำลำบากครับแผ่นสุดท้ายเราไม่สามารถยืดได้ทัน แล้วก็หดได้ทันแต่ถ้ารู้ว่าเรามันเฟสเข้าหรือมันยาว เราสามารถบังคับตั้งแต่แผ่นแรกเลยครับท่านผู้ชม พอเรามุงถ้ามันยาวเราก็ดันกลับไปนะครับอย่างละเซนแผ่นละมิลแผ่นละมิล10แผ่นก็1เซนแล้วครับก็สามารถอยู่ได้นะครับ แต่บางแผ่นก็สามารถดันไป2เซนถึง3เซนได้โทษครับ3มิล2มิล3มิลได้นะครับ นี่ครับก็สามารถทำได้นะท่านผู้ชม แต่กระเบื้องต้องใช้ขบร้อนคู่ให้เยอะขึ้นนะครับ แต่ก็ระวังน้ำรั่วครับเพราะกระเบื้องผมไม่เคยปูนะครับท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อน ก็ฝากได้ทุกคน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามชมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการมุงหลังคานะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะก็จะมีจุดอื่นๆมาให้ดูครับท่านผู้ชม เราก็เริ่มมุงครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมมุงหลังคา เพราะผมติดรางน้ำเสร็จ ก็จะช้าตรงที่รางน้ำหน่อยเดียวครับท่านผู้ชม ส่วนอื่นก็ไม่มีแล้วครับเชิงชายติดหมดแล้วนะครับแต่เชิงชายผมไม่ได้เอาคลิปลงนะผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นเชิงชายที่ติดง่ายๆครับมีแต่ จุดใหญ่ๆที่ผมเอาไว้ให้ดูนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ท่านผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าต้องทำทั้งสองฝั่ง แล้วก็ใช้ตัวครอบ หลังคาแล้วก็ปิดแล้วก็ย้อนไม่ย้อนกลับมาท่านผู้ชม ต้องทำให้เสร็จครับ เนื่องจากว่าหลังคาค่อนข้างจะชันนิดนึง และที่สำคัญร้อนครับท่านผู้ชม หลังคาค่อนข้างจะร้อนครับ มุงกลางวันกันนะครับ ร้อนมากนะครับ แต่แผ่นเมทัลชีทไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ตัวร้อนนะครับท่านผู้ชม เมษาร้อนมากครับ ก็ค่อยๆทำไปครับท่านผู้ชม ใกล้เสร็จจะเสร็จแล้วครับ หลังคา เดี๋ยวเสร็จหลังคาแล้วผมจะถ่ายทำให้ผู้ชมดูอีกทีภายในครับ ภายในที่ผมทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ขึงไม้ ขึงไม้ที่ยึดกับตัวจันทันกับตัวจันทัน แล้วก็รางน้ำที่ทำไว้ที่ยันลงหัวเสานะครับ แต่ผมจะถ่ายทำให้ผู้ชมดูครับ ตอนมุงหลังคาเสร็จแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ใช้เวลาอยู่ครับกำลังมุงฝั่งถนนครับ เสียเวลาตอนตัดครับท่านผู้ชม เพราะ ตัดอีกฝั่งหนึ่ง ก็ต้องมาตัดอีกฝั่งนี้ฝั่งเพราะมันเป็นรางน้ำทั้งสองฝั่งครับ ที่เอาลงหัวเสาไว้ นี่ครับ ก็วัดตามตำแหน่งที่ผมบอกท่านผู้ชม เวลาวัดนะครับ ต้องใช้วัดเอานะครับ ไปทาบค่อนข้างจะยากนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นแผ่นสั้นๆทาบก็สามารถได้ครับ แต่ถ้าเราตัดแผ่นมันได้ชิดแล้วท่านผู้ชม เศษที่เหลือเราสามารถเอามาวางหรือสลับไปมาได้ครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสั้นช่วงยาวเราก็สามารถนำมา แปะปิดได้ครับบางทีก็สามารถวางได้พอดีนะท่านผู้ชม ถ้าผู้ชมตัดได้องศาพอดีนะครับ แผ่นที่2หรือที่เหลือนะครับจะสามารถวางได้พอดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม ความเฉียงองศาเขาจะได้พอดีเหมือนกัน ผมตัดแล้ววางได้พอดีครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลองดูได้ครับท่านผู้ชม ก็ใช้เวลาอยู่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ